today we're going to make bottle bottle blowing balloon oh, show me a balloon show me nice balloon yes you want a balloon yay and the two to blow the balloon show me in your hand okay that's it today we need vinegar I show me vinegar เวเนก้าโนโนโนเวเนก้าน้ำมันเบกกิ้งโซดาเวเนก้าอ่าเวเนก้า and then เบกกิ้งโซดาโชว์มีเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซดา t ด a t s it เอาโชว์มีปัทโต้ปัตโต้เอาปัทโต้ show me บอลลูนโชว์มีบอลลูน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  t h ย t s it ไป show me บอลลูนปั๊มบอลลูนปั๊มโอเค let's go to see ปัตโต้ Blowing balloon. <laughs> we can. We can. No, no, no. We do not. Today we're gonna make bottle Blowing balloon. Come on, one. We can pop. Ah, we need. What is it? What is it? Do you know what is it? No. Baking. Oh, wow. oh wow. we need... yeah. Vinegar. Yeah. Vinegar and butter. มระองกระช่องเบลล์เลสเบอร์ช่องแอรพาสติกมระองอ่าบอลลูนดิสมันดิสแมนออกมาพุทเดอะเบกกิ้งโซดาอินไซด์เดอะบอลลูนเอาเลย์ดีอ่ะน้องการคุณน้อสแห็ะมามามาจะชอว์เดี๋ยวมีมามาวิวโชว์เข้าทุพุทเดอะเบกกิ้งโซดาอินไซด์เดอะบอลลูนนี่นี่ทุพุทเดอะเบกกิ้งน้องการเวกอันนี่ทุพุทเดอะเบกกิ้งโซดาอินไซด์เดอะบอลลูนเย้เย้เวยเวย Então a mamãe tem que ler junto. Oh! Over there I will the other one. Give it to you. Blue! Okay and then you need to pour the vinegar, Pour the vinegar into this it ไอ้จริงอีกนะเด๋วโอเคเด๋วอะฟู้ดเตอร์ฟู้ดทัลเลอรี่วอเทอร์เลยเสร็จ not too much โอเคมีการยูนิยู not understand หม่าม้าไร่หม่าม้า say not too much Do you understand <Okay. S 1> not too much <Fine. S 1> not too much อ่า and then ยูนี้คือดูอะไรดิ อ่าน้องก้านปี๊อัพปี๊อัพปั๊ดโบ Drawing balloon. Ah, and then and then green. Yeah mama. Mm -hmm. can pour the wenika. By yourself please. Ah. ah, pour the vinegar by yourself. เบตินโซดาวัคซีนเราอยู่วันประมาณแคบเยลโลว์แอนด์แอนด์เวทว่าเราเอาเวทเอาเวทนะอยู่วันเวทสุดๆ not too much โอเค ดีเว <Sí. S 2> mm ้ย hmm. <Sí. S 2> mm ้ยเดี๋ยวบะท่าเดี๋บทเรทนบอรเดบลูลูนี่เียวี่ัน g นอตเตอวันอ่าเยลโลคัลเลอร์นะบ o อทเทิลกลาสบ t อทเท r a w i n g the balloon Are you ready? มามาเดี๋ยวมามาอาว่าพุนเตกงส่วนดานมันใช้แต่บอท o o n โอเคน้องกานพูดเวนิก้ามัน d e ้แต่ปัทท้อ่ะเชิญเวนิก้าคอร์คอร์เวนิก้า i n น i d e แ h e b ัทท้อ And then color color มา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 กุเกิบได้กิโซดาคุณใช้เดบลูนโอเคอีนะพีนะอีกครัอีนอีครับโอเคโคลอสคลอสคอสอะนีคลอ success it. Bottle. Bottle. Growing. Bottle growing. Yeah, I'll eat. Bottle growing the balloon. Okay, finish. And then. Bye bye, say goodbye. Bye bye. Don't forget to place. like And place. Cup. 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 Like yeah. and plus